สวัสดีครับทุกๆคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีฟีเจอร์ใหม่ใน Google Workspace มาแนะนำครับ ไปพบมาโดยบังเอิญ เพราะว่าเหลือบไปเห็นในเมนู Google Doc มันมีเมนูใหม่ชื่อว่า Approval ก็เลยทดลองทำดู แล้วก็ได้ความรู้ว่าเราสามารถส่งเอกสารเพื่อที่จะขออนุมัติตาม Chain of Command นะครับ โดยใช้ Google Doc Google Sheet แล้วก็ Google Slide ได้ครับ ลองไปดูวิธีการกันนะครับ เมื่อเข้ามาในเมนูของ Google Doc นะครับ เราสร้างเอกสารเรียบร้อยแล้ว กดที่ไฟล์ แล้วก็มาดูตรง Approval เนี่ยครับ อาจจะเจอไอคอนว่า New นะครับ ตอนนี้เปิดใช้มาหลายรอบแล้ว New หายไปเรียบร้อย เราก็กด Approval เขาจะเปิดเมนูทางขวาขึ้นมา กด Make a Request ก็จะมี Pop up Window ขึ้นมาให้เราใส่ว่าเราจะส่งไปขออนุมัติที่ใคร สมมุติผมส่งไปที่ Account ชั่วคราวผมนะครับ เพื่อโปรดพิจารณาอนุมัติครับ เราสามารถตั้ง due date ได้ สามารถกำหนดว่า approver ผู้อนุมัติเนี่ยแก้ไขไฟล์ได้หรือเปล่านะครับ แต่ข้อควรระวังคือถ้ามีการแก้ไขเกิดมีการส่งหาผู้อนุมัติหลายคน ถ้ามีการแก้ไขระหว่างทาง ทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย หรือเราจะสามารถล็อกไฟล์ให้ไม่มีการแก้ไขเลยก็ได้นะครับ ถ้าแนะนำจริงก็ล็อกไฟล์ไปเลยดีกว่า เราสามารถตั้งเอ่อ due date ได้นะครับ สมมติเลือกวันพรุ่งนี้หกโมง กดโอเค due date จะกำหนดขึ้นมาครับ แล้วก็คำเตือนด้านล่างอย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีการแก้ไขใดๆทุกอย่างจะรีเซ็ตใหม่หมดเลย แล้วผมก็ส่ง send request ไปนะครับ ด้านขวามือจะเห็นว่าตอนนี้ส่งจากผู้ตั้งเรื่องนะครับ ส่งไปหาผู้อนุมัติ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอของผู้อนุมัติกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อเราเข้ามาในหน้าของผู้อนุมัตินะครับ จะเห็นอีเมลแจ้งเข้ามาเหมือนเวลาเราแชร์ไฟล์เลยครับ ถ้ากดเข้าไปอ่านก็จะบอกว่ามีคนดวลิตนะครับ ส่งคำขอมา เราเปิดเอกสารดูครับ นี่เห็นตัวเองที่ดวลิต แอทล็อกเซนะครับ ด้านขวาบนครับ จะเห็นปุ่มว่าอนุมัติปฏิเสธ หรือว่าดูรายละเอียดนะครับ เราลองกดดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีรายละเอียดว่ารอดำเนินการนะครับ ถ้าเราจะอนุมัติก็กดอนุมัติหรือกดปฏิเสธไปได้นะครับ สมมุติว่าผมกดอนุมัติ ตึง โอเค เดินหน้าเลย หรือจะไม่ใส่ข้อความก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว ลองกลับไปดูที่หน้าอีเมลสักนิดหนึ่ง ก็จะมีข้อความว่า อ่ะ ไม้ตันนะครับ อนุมัติเอกสารเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือเพื่อบอกตัวคนอนุมัติเองด้วย ลองกลับไปดูที่หน้าอีเมลของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าไม้ตัน อนุมัติได้มี notification กลับมาที่อีเมลเราแล้ว ถ้าไปกดดูในตัวเอกสารนะครับ อ่ะ refresh สักรอบหนึ่ง View detail ตั้งเอกสาร เอกสารอนุมัติแล้ว approval complete เรียบร้อย แล้วก็ถือว่ามี Digital Footprint ไว้ให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันครับ ลองมาดูเอกสารที่รอการอนุมัติอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เมื่อวานนี้ผมทดลองส่งเอกสารเนี้ยไปให้พี่นุชกับเปิ้ล พี่นุชอนุมัติมาแล้วครับ ก็เหลือเปิ้ลรอการอนุมัติ ถ้าเปิ้ลอนุมัติตอนนี้ก็ขึ้นว่า partially approved นะครับ ถ้าเปิ้ลอนุมัติมาก็จะเป็น approve complete แล้วก็ทุกคนได้มีการ approve เรียบร้อยแล้ว
จบลงไปแล้วนะครับ การใช้งาน ฟีเมนู Approval เป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ลองไปทดลองใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย